สวัสดีสมาชิกของ Benzbaball ด้วยนะครับสำหรับผลงานในกลุ่มครอบครัวนะครับก็ยังต้องบอกว่าร้อนแรงกันต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับเมื่อวานนี้นะครับมีเสริมในเรื่องของสนุกเกอร์รอบชิงชนะเลิศไปด้วยนะครับก็เมื่อวานนี้ทะลุเป้านะครับให้ไป3บินทะลุทั้งนั้นเลยนะครับในวันนี้นะครับมี1คู่ที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็จะเป็นทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในวันนี้ต้องบอกเลยว่าผลงานของเบรนท์ฟอร์ดนะครับยังไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็มีผลงานการชนะมาให้เห็นบ้างนะครับแต่ทางฝั่งของแมนซิตี้รู้กันดีอยู่แล้วนะครับ8นัดหลังสุดของเขาทำเก็บชัยมาได้ทั้งนั้นเลยนะครับแมนซิตี้นะครับยังคงอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์ตามเดิมและแน่นอนว่าทริปเยือนคราวนี้นะครับ คงเก็บ3แต้มไปได้อย่างไม่ยากแน่นอนนะครับเพราะว่ามีสถิติที่เหนือคู่แข่งอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ8นัดหลังสุดเขาไม่แพ้ใครเลยในวันนี้เปิด rate มาที่ 1.25 ช่วงตัวให้อยู่ที่ทางฝั่งของแมนซิตี้ได้เลยนะครับ